นะคะ แต่พอเหลือทานไม่ผิดหวังเลยนะคะ กลุ่มชุมชนเรา
ห้องผ้านี่ก็ได้นะคะพี่
ก็รู้ไงว่า
นี่ขายยังกับของ
แต่สบายใจอย่างหนึ่ง
จุดเริ่มต้นของการที่ตั้งศูนย์รวมOTOP สินค้าของนครนายกและทั่วประเทศเนี่ยก็มาจากปัญหาของเรื่องผู้ผลิตผู้ประกอบการของจังหวัดนครนายกที่ผลิตของดีของเด่นทั้งหลายนะคะทั้งที่มีคุณภาพระดับ 5 ดาว หรือไม่ได้คุณภาพทั้งหลายเนี่ยต่างหาตลาดกันไม่ได้ก็แล้วก็เล็งว่าอันนี้จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะเป็นเชื่อมต่อระหว่างรอยผู้ผลิตกับช่องทางทางการตลาด ที่จะทำให้สินค้าดีเหล่านี้เนี่ยขยายและก็กระจายไปสู่ท้องตลาดได้
สำหรับความพร้อมในเรื่องของสถานที่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าทาง OTOP Trader นครนายกเรามีความพร้อมแบบเต็มที่เลยครับ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้ทำพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็เข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาดูแลในเรื่องของด้านการตลาด OTOP Trader นะครับนครนายกเนี่ยเราจะถือว่าเราเป็นศูนย์รวมสินค้า OTOP ในจังหวัดนครนายก และรวมถึง OTOP จากของเพื่อนๆสินค้าต่างๆ จากทั่วประเทศเลยนะครับ เราก็จะนำของดีของเด่นของดังในจังหวัดนะครับ เรามีแนวคิดครับที่ว่าเราจะรวบรวมเนี่ยผู้คนสังคมชุมชนรอบๆตัวเราด้วยการให้แล้วก็แบ่งปัน แต่ตัวเราเนี่ยเราจะเป็นพื้นที่เป็นเวทีที่คอยช่วยส่งเสริมนะครับทำให้กับเขาเรียกว่าช่วยกันสร้างงานสร้างอาชีพนะครับด้วยใจที่เป็นสุข เหมือนกับทำให้คนในชุมชนเนี่ยพวกเราได้มีอาชีพมีรายได้นะครับ จะได้สร้างอนาคตสร้างชีวิตตัวเองกันอย่างยั่งยืน
ในนามของปั๊มนะคะ เราก็ยินดีนะคะ แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนชุมชนของจังหวัดนครนายกนะคะ ในการเปิดพื้นที่ให้นำสินค้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกษตรกรรมนะคะ สินค้าOTOPนะคะ ที่เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ให้ทุกคนได้มีโอกาสในการนำสินค้ามาวางขายกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆต่อยอดไปสู่อนาคตที่ดีนะคะ เราก็คิดว่าปตท.สาริกาจังหวัดนครนายกอยู่ตรงข้ามตลาดเท่งนะคะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่นักเดินทางไม่ว่าจะเป็น ชาวนครนายกนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวก็จะผ่านมาที่ปั๊มเรานะคะยินดีนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะก็พร้อมที่จะเป็น center นะคะให้กับชุมชนได้นำสินค้ามาวางเพื่อเปิดตลาดนะคะเบื้องต้นต่อยอดไปสู่การทำการตลาดที่ดีให้กับชุมชนชาวนครนายกต่อไปได้ในอนาคตค่ะ